ครับสวัสดีครับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมที่เคารพพบกันแล้วแล้วกับรายการซากเบื่อยันเรือรบทางช่องธนวัฒน์สตูดิโอวันนี้มีคำแถลงการของสำนักงานการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมหรือว่าสปก.วันนี้วันที่สิบสี่มีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เลขาธิการสปก.โดยนายวินาโรจน์สับทรงสุขสั่งการด่วนให้ปฏิรูปที่ดินจังหวัดนครราชสีมาเพิกถอนสปก.สี่ศูนย์หนึ่งและก็ยกเลิกผลการรังวัดที่ดินรวม หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบเก้า ราย วันนี้สปก.ตรวจพบว่ามีการออกสปก.สี่ศูนย์หนึ่งในพื้นที่ที่ยังคงมีสภาพป่าจำนวนสิบรายสิบสามแปลง เนื้อที่สามร้อยสี่สิบเอ็ดรายสามงานสามสิบเก้าตารางวาและก็พื้นที่ที่มีการรังวัดแปลงที่ดินไว้แล้วแต่ยังไม่มีการจัดสรรที่ดินอีกยี่สิบหกราย สี่สิบห้าแปลง รวมเนื้อที่เก้าร้อยสามสิบเจ็ดรายแปดสิบเอ็ดตารางวาในเขตปฏิรูปที่ดินที่จำแนกออกจากป่าไม้ถาวรตามมติคณะรัฐมนตรีป่าเขาใหญ่จังหวัดนครราชสีมาเลขาธิการสปก.จึงสั่งการให้ปฏิรูปที่ดินจังหวัดนครราชสีมาดำเนินการเพิกถอนการจัดที่ดินทั้งสิบรายโดยด่วนส่วนพื้นที่ที่ยังไม่จัดแต่รังวัดแล้วอีกยี่สิบหกรายให้ยกเลิกผลการรังวัดและห้ามนำพื้นที่ดังกล่าวมาจัดที่ดินโดยเด็ดขาดหากพบการกระทำการโดยไม่ชอบด้วยกฎหมายให้ดำเนินการกับผู้กระทำความผิดตามกฎหมายปฏิรูปที่ดินและก็กฎหมายอื่นๆที่เกี่ยวข้องต่อไปทั้งนี้ไม่ตัดสิทธิ์ของประชาชนหากเป็นเกษตรกรตัวจริงมีการถือครองทำประโยชน์อยู่จริงให้มาแสดงตัวแสดงสิทธิ์ต่อสปก.นครราชสีมาเพื่อพิจารณาข้อเท็จจริงเป็นรายกรณี ครับก็อันนี้นำแถลงการนี้มาจากเว็บไซต์ของสำนักงานการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมนะครับโอเคนะครับก็ประมาณนี้เดี๋ยวมีความคืบหน้าประการใดก็จะนำมาฝากท่านผู้ฟังท่านผู้ชมกันต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับลาไปก่อนขอบคุณมากครับสวัสดีครับ